ฮยยองก็ได้บอกนางเอกค่ะว่า โห ฉันก็นึกว่าจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นซะอีก ว่าแล้วก็ได้เข้าไปสวมกอดนางเอกทันทีด้วยความดีใจ วันต่อมาค่ะ นางเอกที่มาเรียน มนซุนก็ได้เดินเข้ามาบอกค่ะว่าแบบเรื่องคลิปอะไรนั่นน่ะ เห็นว่าโดนลบไปหมดแล้วนะ แล้วนี่เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง จัดการเรื่องเรียบร้อยดีหรือเปล่า นางเอกก็บอกค่ะว่า อ๋อ ก็ราบรื่นดีนะ มนซุนที่ฟังก็ได้พูดต่อ แปลกจัง ทั้งๆที่เธอบอกว่าราบรื่นดีแล้ว แล้วทำไมเธอถึงยังดูไม่ค่อย happy เลยล่ะ นางเอกที่ฟังนะคะก็นิ่งไปพักนึงค่ะ ก่อนจะหันมาบอกว่า อ๋อ พอดีฉันคงแบบยังไม่อยากจะเชื่อมันน่ะ ว่าแล้วนางเอกก็ได้หยิบเอาสมุดเล่มนึงขึ้นมาเปิดดู ซึ่งข้างในมันก็มีกระดาษแผ่นนึงค่ะ ที่เขียนไว้ว่าการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่เกาะเชจู ตัดภาพมาที่ไบรอันชอนที่พอได้รู้ว่าแอป Love Alarm ของนางเอกได้ถูกใช้โค้ดลับอะไรบางอย่าง ที่สามารถทำให้แอป Love Alarm ของฮยยองดังขึ้นได้นะคะ ก็เริ่มที่จะแบบแอบมีความสงสัยเกิดขึ้นแล้วค่ะ ตัดมาที่ซอนโอที่สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ ก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยได้แอบไปมีชู้นะคะ ผู้จัดการส่วนตัวของซอนโอที่ในซีซั่นแรกเราบอกไปว่าเป็นพี่ชาย ซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะ ก็ได้เดินเข้ามาถามเขาว่า แบบนายจะไปเข้าร่วมรายการทีวีอันนี้อยู่ใช่ไหมถึงนายจะไม่ชอบที่จะต้องเสแสร้งว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นก็เถอะแต่ถ้าไปแล้วพ่อนายก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะชนะการเลือกตั้งได้เลยนะซอนโอที่ฟังนะคะ ก็บอกไปว่าก็ต้องไปอยู่แล้วสิเพราะผมไปไง พวกเขาถึงได้ยอมลบคลิปพวกนั้นให้ ซึ่งคลิปที่ซอนโอพูดถึงก็คือคลิปที่ซอนโอไปหานางเอกที่มหาลัยนะคะ ก็คือสรุปได้ทันทีแล้วว่าที่คลิปพวกนั้นถูกลบไป ก็เกิดจากที่ซอนโอเป็นคนช่วยนั่นเอง แล้วก็ตัดฉากมาที่กึนมี ที่ตอนนี้นะคะก็แบบว่าทำให้คนมาชอบไปถึง 4 คนแล้วนะคะ ก็มีความแบบหัวเราะเบาๆกับความสวยของตัวเอง วนกลับมาที่ซอนโออีกรอบค่ะ ที่ตอนนี้ก็ได้แวะมาถ่ายรายการทีวีนะคะ จูๆระหว่างที่เดินอยู่ เขาก็ได้บังเอิญไปได้ยินคนคุยกันค่ะว่านี่นะ ฉันว่าคุณนายจองมีมี หรือแม่ของซอนโอนะคะ ฉันว่านางจงใจโกหกว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์มาแน่ๆ เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะรู้ไงว่าผัวตัวเองอ่ะมีชู้ แล้วก็กลัวคนอื่นรู้ว่าแอป Love Alarm มันจะไม่ดัง และไม่พอนะ ฉันว่านางต้องไปแอบมี something กับหัวหน้าพรรคมาแน่ๆ ไม่งั้นพ่อของซอนโอคงไม่ได้อยู่ในรายชื่อการเลือกตั้งครั้งนี้หรอกซอนโอที่ฟังก็มองหน้าเลยค่ะ ประมาณว่าแบบถ้ามึงยังพูดอีกกูต่อยมึงแน่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ได้ไม่นานค่ะซอนโอก็เดินออกไปตรงไปหาแม่ของเขานะคะ แม่ของซอนโอก็ได้พูดขึ้นค่ะว่า จริง ๆ แม่เองนี่แหละที่เป็นคนเดียวที่ทำให้แอป Love Alarm ของพ่อลูกดังขึ้นไม่ได้ แต่ก็ตลกดีนะ ขนาดพ่อลูกเป็นคนนอกใจแม่นะเนี่ยเขาก็ยังทำให้แอป Love Alarm ของแม่ดังขึ้นได้อยู่ตัดมาที่ไบรอันชอนค่ะ ที่ก็ได้รู้แล้วนะคะว่าโค้ดลับที่นางเอกได้มา ก็คือได้มาจากหนุ่มเนิร์ดสรุปแล้วก็คือหนุ่มเนิร์ดยังไม่ตายเว้ย ซึ่งไบรอันนะคะก็ได้ทำการแวะมาหาหนุ่มเนิร์ดที่ห้องห้องนึงค่ะ ที่เป็นเหมือนกับห้องพักฟื้นอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ปรากฏว่าหนุ่มเนิร์ดเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วค่ะ ได้หนีออกไปแล้ว แล้วก็ตัดมาที่นางเอกที่ตอนนี้ก็ได้เจอเข้ากับยุกโจที่แวะมาหานะคะ ซึ่งยุกโจเนี่ยนางก็ได้แบบบอกนางเอกว่าฉันเห็นคลิปทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าฉันน่ะไม่ได้เกลียดพี่ซอนโอหรอกค่ะ ที่ฉันมาหาคุณที่นี่ ฉันแค่ต้องการอยากจะรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง กับพี่ซอนโอก็เท่านั้นค่ะ และยังไม่ทันที่นางเอกจะได้ตอบอะไรนะคะ ซอนโอก็ได้โผล่เข้ามาพอดี และประจวบเหมาะกับในตอนที่ฮยยอง นางก็เดินมาด้วยเหมือนกัน และนั่นนะคะมันก็ทำให้ซอนโอได้เห็นแล้วว่าแอป Love Alarm ของฮยยอง ดังขึ้นได้เพราะนางเอกซอนโอก็ได้เดินมาหานางเอกค่ะ แล้วก็บอกไปว่าเธอทำแบบนี้ได้ยังไง นางเอกก็แบบมันก็เป็นสิทธิ์ของฉันไหมอะไรแบบนั้นซอนโอก็ถามต่อค่ะ ถ้างั้นนี่ก็เป็นทางเลือกที่เธอต้องการสินะนางเอกก็พยักหน้าเบาๆค่ะ ส่วนซอนโอที่เห็นก็เสียใจมาก ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ แล้วก็เดินจากออกไป แย่สงสารซอนโอ หลังจากที่ซอนโอได้ขับรถมาส่งยุกโจกับคอนโดแล้วนะคะ ยุกโจนางก็ได้แบบบอกซอนโอไปว่า ฉันจะไม่ได้อยู่ที่เกาหลีสักพักนะคะ ซึ่งนางก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะคะว่าทำไมจนกระทั่งซอนโอที่กลับมาถึงบ้าน ผู้จัดการส่วนตัวของเขาก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่า เป็นเพราะนายนั่นแหละดันไปทำให้แอป Love Alarm ของนางเอกดังจนภาพลักษณ์ของยุกโจเลยต้องเสียหาย นายรู้ไหมว่ายุกโจต้องโดนยกเลิกสัญญา แล้วก็ต้องไปสสารงานที่ต่างประเทศเป็นเดือนๆซอนโอที่ฟังก็อึ้งเลยค่ะ ก่อนที่ฉากจะได้ตัดมาที่นางเอกที่เพิ่งจะแยกย้ายกับไฮยองไปได้ไม่นานนะคะ จู่ๆไบรอันชอนค่ะ ก็ได้แวะมาหา แล้วก็บอกว่าคุณโจโจได้ใช้หอกที่หนุ่มเนิร์ดส่งมาให้แล้วเสียนะครับนางเอกที่ฟังก็ตกใจเลยค่ะ หนุ่มเนิร์ดยังมีชีวิตอยู่เหรอคะไบรอันชอนก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะ ถามต่อว่าตอนนี้หนุ่มเนิร์ดอยู่ที่ไหนครับนางเอกด้วยความไม่รู้ค่ะ ก็บอกตามจริงไปว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะจนกระทั่งไบรอันชอนก็ได้พูดต่อ นี่ขนาดคุณได้ใช้ทั้งโล่เพื่อที่จะเอามาปิดกั้นความรู้สึก ไม่ให้แอป Love Alarm ของคุณซอนโอดัง แล้วก็ยังได้ใช้หอก เพื่อทำให้แอป Love Alarm ของคุณไฮยองดังได้อีก แต่นี่คุณกลับมาบอกผมว่า คุณไม่รู้ว่าหนุ่มเนิร์ดอยู่ไหน มันเป็นไปไม่ได้ คุณโจโจ ผมคิดว่าเราคงต้องซื่อตรงต่อกันแล้วนะครับนางเอกที่ฟังก็มองหน้าเลยค่ะ ก็คือแบบกูไม่รู้จริงๆจนกระทั่งฉากก็ได้ตัดมาที่นางเอกที่อยู่ห้องนอนนะคะอยู่ดีๆกึนมีค่ะ ที่ตอนนี้ก็ได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาอวดนางเอก นี่เห็นไหม ตอนนี้ชาน่าติดอันดับคนฮอตใน Love Alarm แล้วนะ ฉันสามารถเข้าตึกแบชคลับได้สบายๆแล้วนะเว้ย ก่อนที่จะได้พูดต่อว่าเมื่อกี้ฉันเห็นแฟนเธอไฮยอง ยืนเหม่อเอออยู่แถวหน้าร้านเราด้วยนะ ฉันก็งงว่าเป็นอะไรของมัน มันไม่เดินเข้ามาทักเธอนางเอกที่ฟังจบก็ตกใจมากค่ะ อ้าว แต่ว่าฉันกับเฮยองแยกกันแล้วนะ นี่อย่าบอกนะว่าเขากลับมาหาฉันอีกเหรอ พูดเสร็จนางเอกก็รู้ทันทีเลยค่ะว่า เมื่อกี้ฮยยองต้องได้ยินเรื่องทั้งหมดที่เธอคุยกันกับไบรอันชอนไปแล้วแน่ๆ ซึ่งมันก็จริงอย่างที่นางเอกคิดไว้เลยค่ะฮยยองที่ได้รู้ความจริงหมดแล้ว ก็ได้มาหาซอนโอต่อที่บ้านทันที ก็ได้ถามซอนโอไปว่านายรู้อยู่แล้วใช่ไหมทั้งเรื่องโล่แล้วก็หอกนั่น ซอนโอที่ฟังก็แบบหอกอะไรวะฮยยองก็เลยได้พูดต่อ ก็โจโจใช้หอกเพื่อที่จะให้แอป Love Alarm ของฉันดังได้ยังไงล่ะ นายคงสมเพชฉันสินะ ที่ฉันเคยบอกนายว่าจะรอโจโจ จนกว่าโจโจจะชอบฉันจากใจจริงอะไรแบบนั้นซอนโอที่ฟังนะคะก็แบบเฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นโจโจเขาคงมีเหตุผลของเธอนั่นแหละแต่ฮยองนะคะก็แบบแล้วมันคืออะไรล่ะซอนโอที่ฟังก็นิ่งไปพักนึงค่ะก่อนจะตอบไปว่าฉันก็ไม่รู้หรอกแต่ที่รู้ก็คือว่ามันคงเป็นความต้องการของโจโจนั่นแหละพูดแล้วก็ร้องไห้ออกมาแย่สงสารซอนโอรอบที่2คือแบบซอนโอร้องไห้บ่อยมาก EP นี้สักพักแม่ของซอนโอที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านซอนโอก็ได้ถามถึงเรื่องรายการที่แม่ไปออกมาค่ะว่าแบบเป็นยังไงบ้างภาพลักษณ์ครอบครัวแสนอบอุ่นทำสำเร็จหรือเปล่าแม่ซอนโอนะคะก็บอกว่าก็ไม่รู้สิแต่คิดว่าถ้าแซงทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆสักวันก็อาจจะเป็นไปตามจริงก็ได้นะซอนโอที่ฟังก็มองหน้าเลยค่ะก่อนที่แม่จะได้พูดต่อตอนนี้แม่กำลังสวมบทเป็นแม่ที่พยายามเข้าใจลูกชายอยู่ถ้ามันยากเกินไปสำหรับลูกลูกก็แสร้งทำเป็นยอมรับมันเถอะนะเพราะว่าสักวันมันอาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆก็ได้ว่าแล้วก็เดินจากออกไปเช้าวันต่อมานางเอกที่ติดต่อฮยองไม่ได้กำลังเดินออกมาก็ปรากฏว่าเจอฮยองยืนรออยู่ค่ะฮยองนะคะก็ได้บอกนางเอกไปค่ะว่าคือแบบฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้วนะคือฉันอะยอมรับมันได้นะโจโจถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากใจจริงๆของเธอนางเอกก็ตามเดิมเลยค่ะยืนเงียบอยู่นั่นแหละไม่ได้พูดอะไรจนฮยองนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะเดินจากนางเอกออกมาส่วนนางเอกก็ตาม step เลยค่ะร้องไห้เสียใจอะไรก็ไม่รู้และ Love Alarm ซีซั่น2 EP 5 ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะส่วนใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe กันไว้ได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ